เมื่อเราทำการกำหนดผังบัญชีเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีการเข้ามาแก้ไขเรื่องของการเชื่อมต่อระบบบัญชีของตัวโปรแกรมด้วยนะคะ เนื่องจากโปรแกรม Express เป็นบัญชีที่สามารถบันทึกบัญชีในสมุดรายวันให้คุณได้เลย ในกรณีที่คุณมีการเปิดบิลซื้อหรือเปิดบิลขาย ดังนั้นตัวโปรแกรมค่ะ จะมีระบบผูกเลขที่บัญชีในการลงบัญชีอัตโนมัติเอาไว้ เพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณทำการสร้างผังบัญชีเสร็จ อย่าลืมตามไปตรวจสอบจุดนี้ด้วยนะคะ เมนูที่เราใช้ในการกำหนดค่าค่ะ จะอยู่ที่เมนูเริ่มระบบ แล้วข้อที่ห้าค่ะ กำหนดการเชื่อมต่อบัญชี หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงระบบจะอยู่สองข้อแรกนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อน กำหนดการผ่านรายการไปสมุดบัญชี หน้าจอนี้นะคะ ตัวสำคัญสำหรับการทำงานเลยก็คือบรรทัดบนค่ะ เชื่อมต่อระบบบัญชี จุดนี้เป็นจุดกำหนดนะคะว่าคุณต้องการให้โปรแกรมลงบัญชีอัตโนมัติในสมุดรายวันให้หรือไม่ เวลาคุณเปิดเอกสารจากระบบซื้อ ระบบขาย ระบบการเงิน แน่นอนค่ะ ทางด้านรายตัววิ่งเข้าให้ตามปกติ แต่ในเรื่องของการลงบัญชีในสมุดรายวันค่ะ ต้องการให้โปรแกรมบันทึกให้หรือไม่ ถ้าต้องการคุณต้องมีการใส่เครื่องหมายถูกเอาไว้หน้าเชื่อมต่อระบบบัญชี ซึ่งโดยพื้นฐานเดิมของตัวโปรแกรมนะคะ จะมีการกำหนดเครื่องหมายถูกมาให้อยู่แล้ว ซึ่งหลังจากเราทำการกำหนดการเชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ โปรแกรมจะทราบได้ยังไงล่ะคะ ว่ารายการค้าแต่ละตัวเนี่ยควรจะต้องลงที่สมุดรายวันเล่มไหน ด้านล่างมีตัวกำหนดให้ค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างบางรายการค้าเท่านั้นนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้แล้ว ทางผู้ใช้งานสามารถไปตรวจสอบได้จากเมนูเริ่มระบบข้อที่สี่ กำหนดเลขที่เอกสาร ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูหัวข้อนี้กัน หลักๆเลยค่ะ ตามหน้าจอที่ปรากฏ อย่างเช่นเรื่องของการผ่านเช็คจ่าย เวลาที่คุณมีการจ่ายเช็คให้ทางผู้จำหน่าย พอผู้จำหน่ายนำเช็คไปขึ้นเงินค่ะ แน่นอนเงินในบัญชีเงินฝากคุณต้องลดลง โปรแกรมมองว่าคุณมีการจ่ายเงินออกจากบัญชี ดังนั้นรายการค้าตัวนี้ควรจะบันทึกลงในสมุดรายวันจ่าย หรือถ้าเป็นเรื่องของการผ่านเช็ครับ คุณได้รับเช็คจากลูกค้าเข้ามาค่ะ ถ้าเช็คผ่านเข้าแบงค์เรียบร้อย เงินในบัญชีคุณเพิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมเลยมองว่ารายรับคุณเกิด ดังนั้นโปรแกรมจะผูกการลงบัญชีการผ่านเช็ครับ เข้าที่สมุดรายวันรับนั่นเอง นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของการคิดค่าเสื่อมราคาค่ะ เรามีหน้าจอของทะเบียนทรัพย์สินให้คุณกรอกรายละเอียดเข้าไป ถึงเวลาโปรแกรมจะมีการคิดค่าเสื่อมราคา และลงบัญชีให้ในสมุดรายวันทั่วไปนั่นเอง อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ ที่โปรแกรมจะเข้ามาตรวจสอบก่อน เมื่อเราทำการเช็คค่าหรือตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ให้เราคลิกกากบาทปิดหน้าจอได้เลย หลังจากเรากำหนดค่าแล้วนะคะ ว่าให้โปรแกรมลงบัญชีให้ และลงบัญชีให้ที่สมุดรายวันเล่มไหน หัวข้อถัดมาค่ะ ต้องกำหนดต่ออีกนะคะ ว่าอยากให้โปรแกรมลงบัญชีโดยใช้เลขที่บัญชีอะไรนั่นเอง เมนูที่เราใช้ในการทำงานค่ะ กลับเข้าไปที่เมนูเริ่มระบบอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเลือกข้อที่ห้าค่ะ กำหนดการเชื่อมต่อบัญชี และเลือกข้อที่สองนะคะ กำหนดบัญชีเพื่อลงรายวัน ในหน้าจอนี้มีการแบ่งรายละเอียดออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือทั้งหมดจะเป็นชื่อบัญชีค่ะ ซึ่งจะมีการแบ่งตามหมวดนะคะ ก็มีสินทรัพย์ หนี้สิน รายได้ และค่าใช้จ่าย ส่วนฝั่งขวามือค่ะ จะเป็นเลขที่บัญชีทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งสังเกตดูนะคะว่าชื่อบัญชีเนี่ย มันจะไม่ใช่ชื่อบัญชีทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในผังบัญชีที่คุณใช้งานจริง แต่จะเป็นชื่อบัญชีที่โปรแกรมมีการตรวจสอบหรือมองแล้วว่ามีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย ส่วนทางฝั่งขวามือค่ะ เลขที่บัญชีที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นตามผังเดิมของตัวโปรแกรมเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีการลบเลขที่บัญชีตัวดังกล่าวทิ้งจากผังไปแล้ว หรือมีการสร้างผังใหม่ทั้งหมด ในหน้าจอนี้เลขที่บัญชีไม่ถูกเปลี่ยนตาม ดังนั้นถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ไม่ได้มีการเข้ามาตรวจสอบหรือแก้ไขหน้าจอนี้ เวลาที่ไปทำการคีย์เอกสารเนี่ย อาจจะเคยเจอ Error ที่แจ้งว่าการกำหนดเลขที่บัญชีเพื่อลงรายวันไม่ถูกต้องเป็นเพราะว่าโปรแกรมมีการมาตรวจสอบเลขที่บัญชีในหน้าจอนี้นั่นเองนะคะ แล้วนำไปเปรียบเทียบกับผังบัญชีค่ะ ซึ่งเขาหาเลขที่บัญชีตัวนี้ในผังไม่เจอนั่นเอง ก็เลยกลายเป็น Error แสดงขึ้นมา เพราะฉะนั้นหลังจากทำผังเรียบร้อย อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบหรือเปลี่ยนแปลงหน้าจอนี้ด้วย วิธีการแก้ไขข้อมูลนะคะ ให้ทุกท่านคลิกที่คำสั่งแก้ไขข้อมูลด้านบนค่ะ เริ่มจากบัญชีตัวแรกก่อนนะคะ กำไรสะสม ด้านหลังมีแว่นขยายนะคะ ตรงนี้เราสามารถคลิกคำสั่งแว่นขยายได้เลยโปรแกรมจะดึงเอาฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของเลขที่บัญชีค่ะ เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลที่โปรแกรมดึงขึ้นมาให้ นั่นก็คือผังบัญชีนั่นเอง ซึ่งผังบัญชีที่โปรแกรมดึงขึ้นมาตัวนี้นะคะ จะเป็นผังบัญชีของลูกค้าค่ะ ที่มีการแก้ไขปรับเปลี่ยนให้ตรงตามธุรกิจของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือให้เลื่อนหานะคะว่าชื่อบัญชีกำไรสะสมตรงนี้เนี่ยตามผังใหม่ของเราตรงกับเลขที่บัญชีอะไรเมื่อเราเจอชื่อบัญชีตัวที่ต้องการแล้วให้คลิกเลือกแล้วคลิกตกลง ต้องทำแบบนี้ไปนะคะ จนครบทุกตัวนะคะ ส่วนเลขที่บัญชีไหนหรือว่าชื่อบัญชีไหนที่ในหน้าจอมี แต่ในผังบัญชีเราไม่มีค่ะ ห้ามปล่อยว่างนะคะ ให้คุณเลือกเอาเลขที่บัญชีที่อยู่ใกล้เคียงกันหรือว่าอยู่ในหมวดเดียวกันมากำหนดเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีการเดินรายการในชื่อบัญชีบรรทัดนั้นๆ เลขที่บัญชีตัวดังกล่าวก็ไม่ถูกนำไปบันทึกบัญชีให้อยู่แล้ว ส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือเรื่องของบัญชีพักนั่นเอง โดยปกติผังตัวอย่างที่โปรแกรมให้คุณมา จะมีการเตรียมเลขที่บัญชีพักให้อยู่แล้วนะคะ โดยรูปแบบเลขที่บัญชีพักของเราจะใช้เป็นเลขเก้าทั้งหมด ซึ่งเวลาลูกค้ามีการไปสร้างผังบัญชีค่ะ มีการปรับเปลี่ยนผังบัญชี บางท่านอาจจะมองว่าบัญชีพักตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน ก็อาจจะมีการลบทิ้งไป หรือบางท่านมองว่าดีเลย โปรแกรมมีการเตรียมเลขที่บัญชีพักไว้ให้ นำไปเดินรายการค่ะ นำไป adjust รายการบัญชีเพื่อเก็บยอดต่างๆที่หาคู่บัญชีลงไม่ได้ ซึ่งทั้งสองกรณีที่กล่าวอ้างมาห้ามทำโดยเด็ดขาด ห้ามลบทิ้งค่ะ และห้ามนำไปใช้ หน้าที่ของบัญชีพักตรงนี้จริงๆแล้วนะคะ มันเป็นเทคนิคในการเขียนโปรแกรมของโปรแกรมเมอร์นั่นเอง ทางโปรแกรมเมอร์ค่ะ จะมีการใช้บัญชีพักตัวนี้ตรวจสอบการลงบัญชีของระบบนั่นเอง ว่ามีการลงบัญชีตัวใดที่ผิดพลาดบ้าง ซึ่งลูกค้าสามารถทำการตรวจสอบด้วยตัวเองได้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือกลับไปพิมพ์บัญชีแยกประเภท แล้วก็ระบุเลขที่บัญชีพัก เก้าเก้าเก้า ถึง เก้าเก้าเก้า ค่ะ แล้วกำหนดช่วงวันที่ให้ครอบคลุมรายการเคลื่อนไหวทั้งหมดที่มี เมื่อเวลาที่คุณคลิกปรินเตอร์เหลืองเพื่อสั่งพิมพ์ออกมา ถ้าขึ้นข้อความว่าไม่มีข้อมูลตามขอบเขตที่กำหนด อันนี้คือถูกต้องนะคะ เพราะว่าบัญชีพักต้องไม่มีรายการเคลื่อนไหวนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สั่งพิมพ์มาแล้วค่ะ มีข้อมูลออกมาเต็มเลย อันนี้คุณต้องเช็คแล้วนะคะ อาจจะเกิดจากความตั้งใจ มีการนำไปเดินรายการเอง ต้องตามไปแก้ไขค่ะ ถ้าคุณอยากใช้บัญชีพักต้องตั้งเองต่างหาก หรือถ้าเกิดเราเช็คแล้วนะคะว่าเอกสารดังกล่าวเนี่ยเราไม่ได้ป้อนโดยการ adjust รายการเข้าไปเองโดยตรง เกิดจากระบบหรือเปล่า หาวิธีการแก้ไขไม่ได้ ตรงนี้แนะนำให้โทรเข้ามาสอบถามกับทาง support เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาให้ ส่วนการลบค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนมีการลบบัญชีพักตัวนี้ไปแล้ว ให้กลับไปเพิ่มในผังตัวเอง ซึ่งในเรื่องของเลขที่บัญชีพักนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็นเลขเก้าทั้งหมดแบบที่โปรแกรมกำหนดมาก็ได้ค่ะ คุณสามารถตั้งขึ้นมาได้เองเลย แต่รายละเอียดนะคะ ของบัญชีพักต้องเป็นตามนี้นะคะ เลขที่บัญชีต้องเป็นบัญชีย่อย ระดับบัญชีต้องเป็นระดับบัญชี หนึ่ง หมวดบัญชีค่ะ ต้องอยู่ภายใต้หมวดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญเลยบรรทัดแยกแผนกต้องตอบเป็น N นะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนลบแล้วกลับไปเพิ่มได้เลย หลังจากที่เราทำการแก้ไขเลขที่บัญชีทุกตัวในหน้าจอนี้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเซฟข้อมูลค่ะ โดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน กรุณายืนยัน ตอบตกลง เมื่อทำการกำหนดค่าเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกกากบาทมุมขวาด้านบนเพื่อปิดหน้าจอการทำงาน